Hej hej.
Bye bye, yeah.
นาตาชาไม่กลัวการตัดเล็บเลย
Mama.
แม่ขอตัดเล็บก็ให้ตัดโดยดีไม่ขัดขืน นางน่ารักมากๆ เก่งจังเลย ลูกสาวใครเนี่ย นางก็ยอมให้ตัดเนาะ นั่งนิ่งเชียว สงสัยจะชอบ เก่งเว้ย เก่งเก่ง นาตาชาคนเก่ง Titta. Woho! No, klart.